สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราสองคนจะมาพูดถึงนะคะสาวฟิลิปปินส์ในคลิปดังกล่าวที่เราได้กล่าวถึงนะคะเขาเนี่ยได้ทำการอัดคลิปนะคะถึงสาวไทยและลงในช่อง TikTok ของตัวเองนะคะ ซึ่งคลิปนี้นะคะก็มีกระแสไวรัลขึ้นมาค่ะทำให้หลายคนนะคะ ตอบกลับอย่างรวดเร็วเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปข้างต้นกันนะคะ
Thailand is your girlfriend, but Philippines is your wife. Guys like to go to Thailand because of their good food and fast women. But Tigers don't speak English, they don't really like foreigners, and they're more transactional. On the other hand, Filipinas speak English. We love foreigners and we're relational. Filipinos are going to treat you like a king and make you very happy. You can date Thailand, but you're going to marry the Philippines.
จากคลิปดังกล่าวนะคะ เรามีความคิดเห็นดังนี้ค่ะ ไม่สมควรทำคลิปแบบนี้ออกมา เนื่องจากเป็นคลิปที่กดขี่เพศเดียวกัน หรือเพศไหนก็ตาม เป็นสิ่งที่ไม่ควรอย่างยิ่งเลยนะคะ เรื่องมีหลายคนออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้กันมากมายเลยนะคะ เนื่องจากคลิปดังกล่าวมีการพูดถึงสาวไทยและสาวฟิลิปปินส์ในด้านที่ไม่ดีสักเท่าไหร่นะคะ โดยหลายคนก็พูดกันว่า การบูลลี่ถือเป็นสิ่งที่เราควรรณรงค์กันมานานนะคะ ทุกคนมีสิทธิ์เลือกในสิ่งที่เขาชอบ เราไม่ควรไปยัดเยียดสิ่งไหนให้ผู้อื่น เราต้องมีจิตสำนึกในการทำสิ่งต่างๆ ค่ะ
ทั้งนี้นะคะเรามีการแก้ไขปัญหาด้วยสันติวิธีนะคะ โดยเราสามารถทำคลิปในรูปแบบอื่นๆนะคะ ที่ไม่ตัดสินผู้อื่นหรือผู้เสียดสีนะคะ เรามีความคิดเห็นว่าควรเลิกทำคลิปแนวนี้นะคะ อย่าเรียกยอดวิวด้วยการกระทำแบบนี้ ขอให้ทุกคนใช้วิจารณญาณใน
สำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันนางสาวอมรินทร์คำจันทร์ชั้นม.5/4 เลขที่ 21
และดิฉันนางสาวนิธิดาทัพภูตาชั้นม.5/4 เลขที่ 39 ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย